ຢູ່ບ້ານຊິວໆ ຢູ່ບ້ານຊິວໆ ຢູ່ບ້ານຊິວໆ. ສະບາຍດີນະ.
ສະບາຍດີ.
ມາພົບກັບຊ່ອງ
ສະບາຍດີຊ່ອງ
Nangnoy
Nangnoy
ทำเป็นใจให้ด้วยนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ. ແພງສາວແດ່ ແພງສາວແດ່. ສາວແພງຈັ່ງໃດນີ້. ວ້າຍ ຮັກແນວໃດ ຮັກກັນ ຮັກກັນເດີ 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 ຮັກກັນເດີ.
ອັນນີ້ແພງ.
ຢູ່ບ້ານຊິວໆ ຕົວເອງກິນເບິດນະຢາຫັ້ນນະ. ສະບາຍດີ ມາຖືກ້ອງເອງກໍໄດ້.
ສະບາຍດີ.
ໃຫ້ເບິ່ງບັນຍາກາດ ບັນຍາກາດມິດຈີດີ. ຢ້ານທ່ານຜູ້ຊົມຄິດຮອດ ຫ່າງຫາຍໄປໜຶ່ງອາທິດ ຕິດພາລະກິດ ຕິດພາລະກິດ. สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ FC ທາງຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ແລະ ຕ່າງປະເທດເນາະ. ນີ້ ໂອ້ຍ <laughs> ມາເຝົ້າກຳ ຂ້າເຝົ້າກຳ ຫ່າງຫາຍໄປໜຶ່ງອາທິດ. ອາກາດຮ້ອນອົບເອົ້າມື້ນີ້ ລົມວອຍໆໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໄມ້จ๋າ ໄມ້ ຢ່າລືມກົດຫຍັງ? ຢ່າລືມກົດຫຍັງ? ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ.
ເວລາໄລຟ໌ສົດມັນຈະຂຶ້ນສີແດງ.
ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌. ເອົາ ລົງມາພີ້. ຈະເອ ຢູ່ກັບຄົນຂີ້ດື້ມື້ນີ້ນະ ຢູ່ກັບຄົນຂີ້ດື້. ເຈົ້າຊື່ຫຍັງເຈົ້າ? ສະບາຍດີ ທັກທາຍເບິ່ງ ເບິ່ງ ທັກທາຍສະບາຍດີເບິ່ງ ເຈົ້າຊື່ຫຍັງ? ຊື່ຫຍັງ? ຊື່ສະມາຍນ້ອຍ ຊື່ສະມາຍເນາະ. ໂອ້ຕາຍ ເຈັບບໍ່? ເຈັບບໍ່? <laughs> ເກືອບຫົວແຕກ. ເອົາພີ້ໄວ້. ກິນນ້ຳປັ່ນເຢັນໆເດ້.
คิดฮอดท่านผู้ชม <laughs> คิดฮอดพี่น้อง คิดฮอด บ่ได้ถ่ายคลิป 1 อาทิตย์ มาไลฟ์สด ติดภารกิจ คามาเฝ้าหมอกำเอื้อย เพิ่นเกิดลูกเนาะ เมื่อคืนนี้ได้ เป็นคืนที่ 7 เนาะ ได้หลานชายเนาะ ได้หลานชาย คืนที่ 7 ພຸ້ນນະ เฝ้ากำ หิวอยู่หิวนอนจนได้สิว เจ็บปวดรวดร้าว เฝ้ากำบักอ้ายก็สิวขึ้นเลยนี่ เข้ามาทักทายสบายดีกันเด้อพี่น้อง ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย และต่างประเทศ เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Nangnoy Channel แหน่เด้อ ฝากช่องน้อยๆ ช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ อยากกินหมากหม่อน ไปเอาหมากหม่อนมากินเนาะ เต็มกินบ่หมากหม่อน ฮะ เดี๋ยวสิเบิ่งบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศอยู่เฮือน มิดมีซีซอเนาะ มิดมีซีซอ แขกบ่ทันมา แลงๆ แขกมาหลิ้นไพ่ อันนี้ก็แม่นอยู่บ้าน Nangnoy เองเนาะ คันเกิงซิตี้ อยู่บ้านคันเกิง นครปากเซ แขวงจำปาสัก เฮือนกำก็อยากมิดๆ แหน่มื้อนี้ มันหลายคืนแหละ เต็มไปเอาถ้วยแจ่วอยู่ไม้สาวหน่อยไหม ถ้วยแจ่วผงเด้อ เจ้าบ่มานำสาวบ่ อันนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวสิให้เบิ่งหมากหม่อน หมากหม่อนทางเมืองปากซอง นี่ มันอยากคือหมากบลูเบอร์รี่ <laughs> มันอยากคือหมากบลูเบอร์รี่ได้ รสชาติมันนี่นะ ส้มๆ หวานๆ ขับถ่ายดีได้นี่ ไผถ่ายบ่สะดวกนี่ ซูมเข้าไป เดี๋ยวให้หลานไปเอาแจ่วมาให้อยู่ เต็มบ่กินนำสาวบ่ ไว้เอาถ้วยเดียวก็พอแหละ เอาถ้วยเดียวก็พอแล้ว จะในไม้จอมยุง มันสิมากวน แจ่วผงเผ็ดจี๊ดจ๊าด มันเป็นแบบคือเมาค้างเด้อนะ หิวอยู่หิวนอน เฝ้าหมอกำ บ่ได้อยู่บ่ได้นอน มากินให้มันส่วง มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันเด้อ หมากหม่อน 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 หมากหม่อนเมืองปากซอง เจ็บหัวสิวเนี่ย ถึงหน่วยหวานก็หวานหวาน ไม้จ๋า ไม้เอ้ย บอกกับหลาน แซ่บ มีไผเคยกินบ่ หรือว่าไผเคยกินบ่เคยกิน คอมเมนต์เข้ามาทักทายได้ รสชาติมันสิหวาน
สาวกินได้บ่ หมากม่วงสีนี่
โดยได้อยู่ รสชาติมันสิหวาน ส้ม แต่หน่วยสีแดงๆ นี่สิส้มจัด เบิ่งลองก่อน ส้มอีหลีสีแดงตัวเอ็ม <laughs> แต่สีนี่มันสิหวาน หมากม่อนเมืองปากซอง ปากซองแดนหนาวพี่น้อง ไผเคยกินคอมเมนต์เข้ามาเด้อ
ก็ตอบคอมเมนต์เลยติ
สวัสดีครับ สบายดี
สบายดี
สบายดีกล้องแน่ เอาสบายดีกล้องแน่ ชื่อหยัง หึ กินหยังนี่ ไม้กินหยัง สมายกินหยัง สมายกินหยัง FC นะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
FC นะครับ ขอบคุณครับ มากินหมากม่อนกับสมายหน่อยเด้อ
กินข้าวกล้อง
อื้อหือ หมากม่วงก็ตามมาติดๆ
ยังไม่ได้จับ
เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เด้อ สมาย สมาย หัวสมาย <laughs> นี่ หมากม่วงสุก
ที่
หมากม่วงสุก สดๆ จากกกแม่เฒ่า แม่เฒ่าสมายเนาะ <laughs> อยู่กกอยู่บ้านเองเนาะ หมากม่วงสุกเฮาอยู่กกอยู่บ้านเองพี่น้อง หล่นถิ่มเบิด พายุเข้าหว่างอาทิตย์หลังนี่ ปิดลงมาโบมเอาได้จั่งใด๋ส่ำนี้นะ บ่ซั้นเพิ่นหล่นถิ่มเบิด มาเด้อ แซ่บๆ กัน Nangnoy เด้อ มื้อนี้คิดฮอดท่านผู้ชมเนาะ บ่ได้ไลฟ์ บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเป็นอาทิตย์แล้ว คิดฮอดกันอยู่บ่เนาะ
เดี๋ยวมาที่จริงเยอะๆ
เจ้าของส้มของหวานบัดนี้เฮ็ด สบายเนาะ
ไว้
ฮะ หวานเนาะพี่น้องเนาะ น้อย กินหมากม่วงเอ้ย เจ๊ในเจ้าเจ็บท้องกินหมากม่วงเด้อ
กินยังหนู
กินกี่ตัวบ่เนี่ยนะ เอาไปละ โอ้ แซ่บ อยากให้ท่านผู้ชมได้กินนำเด้ หวานเย็น ปานมื้อเช้านี่ กินหมากบลูเบอร์รี่ต่อ <laughs> หมากมอด อยากเลย อยู่ซื่อๆ ก็อยากเลย มันเป็นแบบเมาค้างพี่น้อง เฮาหิวนอน หนักหัว เต็มจะหิวข้าวแล้วแพง หิวข้าวเดี๋ยวหากินเด้อ ถ่ายบรรยากาศชิลๆ กับลูกกับหลานอยู่บ้าน แขกมาหลายเนาะพี่น้องเนาะ แขกมาหลาย บ่มีเวลาสิถ่ายคลิป แขกเพิ่นมาอบอุ่นเฮือนกำ เอื้อยเกิดลูก มาเด้อ มาหลิ้นไพ่ ไผฮู้จักก็นำมาเด้อ หลิ้นไพ่งานกำ สิเบิดอยู่บ่นี่พี่น้อง คันเบิดนี่สิบ่ได้แล่นเที่ยวยังไงบ่มื้อนี้ เอาแบบบ่ได้เบ่ง <laughs> เขาว่าตามใจปากแต่ลำบากตูด มันแซ่บอีหลีเนี่ย ส้มๆ หวานๆ มีไผเขาเบิ่งจ้ำ สิวขึ้น นอนดึก บ่ได้นอนจ้ำนะ ບັນຍາກາດປີໃໝ່ ອີກ 2 ວັນກໍປີໃໝ່ລາວ. ພັກວຽກເນາະ ມື້ນີ້ພັກວຽກພີ່ນ້ອງ ພັກສົງການ ພັກປີໃໝ່ລາວ. ຮ້ອງເພງຫຍັງເດ້? ສະບາຍດີສາວນາງນ້ອຍ ສະບາຍດີມຸນຕານ້ອຍ. ກິນໝາກມ່ວງສຸກເດີ ກິນໝາກມ່ອນເດີ. ໂອ້ ບໍ່ມີທິດຊູ. ສາວກິນເປັນຕາແຊບແທ້. ໂດຍ ແຊບອີ່ຫຼີຕິ. ເຄີຍກິນບໍ່? ເຄີຍກິນຄອມເມັນເຂົ້າມາເບິ່ງລົດຊາດ. ໂດຍ ແມ່ນຫຍັງ? ຫື? ໄປໂມ້ໄປ ໄປນອນໄປ. ບັນຍາກາດຍາມແລງພຸ້ນເດ້ ມັນມ່ວນ. ອັນນີ້ຮ້ອນຫຼາຍຊ່ວງນີ້. <coughs> ໄມ້ໂນໂນ່ໄດ໋ ຕົກໄດ໋.
ແມ່ບໍ່ຊິເລົ່ານິທານໃຫ້ຟັງ ເອົານິທານເລື່ອງໃດ? ເລົ່ານິທານໃຫ້ຟັງ.
ຊິເບິດຢູ່ບໍ່ໝາກມ່ວງນີ້ເນາະ ແຊບໂພດໂພ. ພີ່ນ້ອງ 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 ຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ກິນເດ້ ສົດໆຈາກກົກເລີຍ. ຝູງບິນຕ່ຳ.
ເຮົາຊິກິນເຂົ້າເພນກັບຫຍັງ? ບໍ່ ຕາເອັມ ເຮົາຊິກິນເຂົ້າເພນກັບຫຍັງ? ຫຶ? ຕາເອັມພະຍາຍາມກິນໃຫ້ເບິດໄດ໋ນ້ຳຫັ້ນ. ປົກກະຕິ. ໂອ້ຍ ຝູງບິນຕ່ຳນີ້ ວ່າແມ່ນທ່ຽງແລ້ວບໍ່ນີ້ຮະ? ທ່ຽງແລ້ວບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ຮູ້ສຶກວ່າຫິວເຂົ້າ ຫິວເຂົ້າ ກິນໝາກມ່ວງກ່ອນຊະ. ເຕັມບໍ່ໄດ້ເອົາໝາກມ່ວງສຸກໃຫ້ພໍ່ເຖົ້າກິນບໍ່ເຈົ້າ? ຮະ? ຕອນນັ້ນກິນເຂົ້າແລ້ວຮະ? ໝາກໍມີແຕ່ສິວ. ເຈັບປວດລວດຮ້າວ. ຄິດຮອດພີ່ນ້ອງເນາະ ຄິດຮອດ ແລ້ວບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບໃຫ້ເບິ່ງເປັນທິດແລ້ວ. ຍັງຄິດຮອດມາໄລຟ໌ສົດໃຫ້ເບິ່ງນະ. ອີ ແມງວັນກໍຫຼາຍແທ້ ມັນມັກແທ້ໃດກັບໝາກມ່ວງນີ້ນະ. ບລູເບີຣີກໍບໍ່ເບິດ <laughs> ໝາກກໍບໍ່ເບິດ. ຄິດຢາກໝາກສົ້ມນີ້ ແຊ່ເຮັດເຫຼົ້າໄດ້ບໍ່ວະ? ໝາກໝອນນີ້ແຊ່ເຮັດເຫຼົ້າໄດ້ບໍ່? ແຊ່ເຮັດເຫຼົ້າໄດ້ບໍ່? ເຂົາເຮັດແນວໃດ? ໃສ່ນ້ຳຕານນຳບໍ່? ຫຼືວ່າແຊ່ແຕ່ມັນ? ແຊ່ເຮັດວາຍເນາະ. ມັນສົ້ມ.
ສົ້ມໄດ້ໃຈອີ່ຫຼີ. ສະໄໝນ້ອຍ ຢາກກິນນ້ຳເດ້ ເຜັດເດ້ ຢາກກິນນ້ຳເດ້. ເຂົ້າກ້ອງໄວ້ ໂນໂນ ໂຕນັ້ນ ໂນໂນ ໄມ້ກິນບໍ່ໄດ້ ສົ້ມ ມາເຂົ້າກ້ອງໄວ້. ກິນຈັ່ງໃດມັນເຜັດນະ ສົ້ມ ສົ້ມ ສົ້ມ. ສະບາຍດີນະ ຕາແຊບ ສາວນາງນ້ອຍ. ໂອ້ຍ ແຊບທີ່ສຸດໃນສາມໂລກ. ກິນເບິດ ກິນເບິດ. ສົ້ມ. ຫິວເຂົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປິດໄລກ່ອນ ຫິວເຂົ້າ. ບໍ່ເບິດ ເບິດນີ້ຄືໄດ້ຫອບ. ດຽວຈະປິດໄລກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຢ່າໄປທຳກັບຂ້າວ ເຮັດແນວກິນກ່ອນ ຫິວເຂົ້າແຫຼະ. ສີແລງໆເນາະ ສີແລງໆ ບັນຍາກາດດີໆ ເຢັນໆ. ດຽວຊິຖ່າຍບັນຍາກາດຢູ່ດຸ່ມອ້ອມເຮືອນໃຫ້ເບິ່ງ ວ່າແຂກມາຍາມແລງເດ້. ບາຍບາຍເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ. ສຽງແລງເຈີກັນໃໝ່ ຍາມມາໄລໃຫ້ເບິ່ງໃໝ່. ຫິວຂ້າວ ໄປກິນຂ້າວກ່ອນ. ເບິ່ງ ຊິເອົາໄປທາງຫຼັງ ດຽວທາງຫຼັງ. <laughs> ບາຍບາຍເນາະ ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງ ຕອນແລງເຈີກັນໃໝ່. ຫິວເຂົ້າແລ້ວ ຈະໄປກິນຂ້າວແລ້ວ.